I want to be daring, baby, dance the night away.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสอนนะคะวิธีแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะในการที่เราใช้สูตร Excel นะคะแล้วก็เกิดการ error นะคะโดยที่ขึ้น sharp value นะคะซึ่งเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีสองประเภทด้วยกันที่สามารถทำให้เราเนี่ยเอ่อเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะคะข้อแรกก็คือการใช้ operate ที่ผิดประเภทนะคะแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยคือการใช้ argument ที่ผิดประเภทนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีที่หนึ่งกันก่อนนะคะก็คือการใช้ operate ที่ผิดประเภทนะคะซึ่งผิดประเภทยังไงเดี๋ยวมาดูกันค่ะก็คือนะคะเวลาเราหาผลลัพธ์เนี่ยนะคะคือเราจะต้องหาชุดตัวเลขนะคะที่เป็นชุดที่หนึ่งและชุดที่สองซึ่งสองชุดนี้ต้องเป็นตัวเลขเหมือนกันนะคะผลลัพธ์จะถึงแสดงขึ้นมาถูกไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะสมมุติว่าเราใส่เท่ากับนะคะแล้วเราไปเลือกที่โอปอนะคะซึ่งชุดข้อมูลเนี่ยเป็นชุดข้อมูลข้อความนะคะและลบด้วยตัวเลขสี่ห้าหกนะคะผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะ error นะคะขึ้นเป็น sharp value นะแต่ถ้าเราจะแก้ให้มันหายไปนั่นก็คือชุดข้อมูลตรงนี้ต้องเป็นชุดข้อมูลตัวเลขถูกไหมคะโอปอเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขเราใส่เป็นห้าร้อยอ่ะข้อมูลก็จะแสดงผลเป็นสี่สิบสี่นะคะก็คือห้าร้อยลบสี่ห้าหกก็ผลลัพธ์แสดงเป็นสี่สิบสี่นะคะโอเคงั้นในส่วนของอันที่สองนะคะก็คือการใช้ argument ที่ผิดประเภทนะคะอ่าเดี๋ยวมาแสดงผลลัพธ์ให้ดูนะคะสมมุติว่าเราใส่เท่ากับนะคะแล้วก็เราใส่สูตร sin เข้าไปนะคะซึ่ง sin ตัวนี้เอ่อเขาเนี่ยจะต้องการเป็นตัวเลขเนาะก็คือเป็น number แต่ถ้าเราไปเลือกเป็นโอปอนะคะซึ่งเป็นชุดข้อความนะคะอ่ะก็จะเกิดการ error ขึ้นเป็น sharp value นะคะวิธีแก้ก็คือตรงโอปอเนี่ยจะต้องเป็นตัวเลขหรือเป็น number เท่านั้นนะคะเราก็ใส่เป็นเลขห้าไปอ่ะตัวเลขก็จะแสดงผลลัพธ์ขึ้นมาแล้วนะคะโอเคนี่ก็คือการแก้ไขนะคะข้อผิดพลาดนะคะในการที่เราเนี่ยใช้สูตรนะคะข้อมูลบน Excel เนี่ยที่ผิดนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะขอบคุณค่ะ
Baby, dance the night away. I let my hair down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show.